อวดน้องๆก่อน ได้กระถางมาใหม่ คนบ้าต้นไม้นี่แหละ มันจะได้ไม่เหงา อยู่กับต้นไม้ เวลาลูกไปโรงเรียน อันนี้ได้มาใหม่นะ ไปเที่ยวทะเล ขอข้าเจ้ามา อันนี้น่ารักมากเลยฮะ ตะมูตะมิดี เป็นเครือ อันนี้ก็ได้มาใหม่ ขอเข้ามากระถางสีชมพูเนี่ย ขอมาจากที่ไปเที่ยวทะเลเหมือนกัน อันนี้แม่ย่าซื้อมาฝาก อันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ แกเห็นว่าชอบแกก็ซื้อมาฝาก ก็มันน่ารักอะเนาะ ตอนนี้หน่อย เปลี่ยนกระถางให้หลายกระถางเลยวันนี้นะ อันนี้ก็ลงกระถางใหม่ ได้กระถางใหม่มาเมื่อวานนี่ ก็ได้ลงกระถางให้ใหม่ สวยมาก ต้นนี้นะสวย หยักหยัก นี่ก็ได้มาใหม่ ต้นนี้ก็น่ารัก น่ารักทุกต้นเลย เนาะ คนชอบอะเนาะ อันนี้ก็กำลังโต อันนี้ก็เพาะจากใบ นี่ มาปลูกใหม่ สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ก็แม่ย่าซื้อมาฝาก อันนี้เราขยายพันธุ์เอง ต้นที่เป็นกระบองเพชรแบบนี้เนี่ย เนี่ย เราก็ขยายจากต้นนี้ เพราะว่ามันเป็นทรงพุ่มแบบเยอะมาก เราก็เลยหักมาเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ต่อ เนี่ย เหมือนต้นนี้เนี่ย อันนี้ก็ได้กระถางใหม่ ต้นนี้ก็สวย น่ารัก อันนี้ก็เพาะพันธุ์จากใบ กำลังโตเนี่ย อันนี้ก็เพาะพันธุ์จากใบสองต้นเล็กๆเนี่ย นี่ก็จากใบจากหน่อได้เยอะเลยเนี่ย อันนี้ต้นสับปะรดนะ ซื้อบางนั้นมากิน ก็เลย เอามาเหน็บเบิงว่าสิติดบ่ อันนี้ก็ลองขยายพันธุ์เองเนี่ย สวยมาก สวยไม่ไหว อันนี้ก็ได้มาใหม่ สวย สวยที่สุด สวยที่สุด สวยที่สุดเลย โตไวๆนะ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน